สวัสดีค่ะวันนี้คุกกี้จะมาแนะนำวิธีแต่งโปรไฟล์เก๋ๆในเกม Zabb World นะคะ โดยในเกม Zabb World นั้น ผู้เล่นจะมีหน้าโปรไฟล์ของตัวเอง ซึ่งจะใช้พื้นที่นี้เขียนข้อความอะไรก็ได้ จะแนะนำตัวบ่นระบาย หาเพื่อน หาแฟนได้หมด แล้วแต่เราเลยค่ะ ว่าจะใส่ข้อความอะไรตรงนี้บ้าง และหากเราเข้าไปยังหน้าโปรไฟล์ของเพื่อนๆบางคน ก็จะเห็นว่ามีการใช้สีตัวอักษร และขนาดตัวอักษรที่พิเศษกว่าคนอื่นๆอีกด้วย ซึ่งคลิปนี้ก็จะพามาดูวิธีทำตัวอักษรเก๋ๆเหล่านี้นั่นเองค่ะ โดยการทำตัวอักษรพิเศษเหล่านี้ เราจะต้องใช้โค้ดช่วยนะคะ หากเราต้องการให้ตัวอักษรเป็นสีต่างๆ ก่อนอื่นเราต้องไปหาโค้ดของสีที่เราต้องการก่อน ซึ่งเราสามารถหาเว็บโค้ดสีได้จาก Google แต่ถ้าใครขี้เกียจหาเว็บเอง เราแปะลิงก์เว็บดูโค้ดสีไว้ให้แล้วที่คำบรรยายใต้คลิปนะคะ มาเริ่มจากการใส่โค้ดสีตัวอักษรก็แล้วกัน สำหรับรอบนี้เราจะทำตัวอักษรให้เป็นสีแดงกันนะคะ ซึ่งโค้ดสีสำหรับสีแดงที่เราจะใช้ก็คือโค้ดนี้ จากนั้นให้เอาโค้ดสีที่เราต้องการไปใส่ไว้ระหว่างเครื่องหมายน้อยกว่าและมากกว่า แล้วตามด้วยข้อความที่เราต้องการแบบนี้ค่ะ เพียงเท่านี้ข้อความของเราก็จะกลายเป็นสีแดงแล้วจ้า นอกจากนี้เรายังสามารถใส่โค้ดสีพร้อมกันหลาย ๆ สีได้ด้วยนะคะ เพียงแค่ขึ้นโค้ดใหม่แล้วตามด้วยข้อความตามปกติเลยค่ะ ดูตัวอย่างตามในคลิปนี้ได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ข้อความของเราก็จะออกมาหลากสีสันแล้วค่ะ หรือถ้าใครว่าง ๆ จะลองไล่ระดับสีตัวอักษรก็ได้นะคะ เก๋ ๆ ไปอีกแบบค่ะ โค้ดต่อไปที่จะมาแนะนำกันก็คือโค้ดตัวหนานะคะ การใส่โค้ดนี้จะทำให้ตัวอักษรหนาขึ้น และโค้ดที่ทำให้ตัวอักษรหนาก็คือโค้ดเครื่องหมายน้อยกว่า b ตามด้วยเครื่องหมายมากกว่าค่ะ เราสามารถเอาโค้ดนี้ไว้ข้างหน้าหรือข้างหลังโค้ดสีก็ได้นะคะ แต่โค้ดจะต้องอยู่หน้าข้อความเสมอนะ ดังนั้นหากจะทำให้ข้อความหลาย ๆ สีเมื่อกี้กลายเป็นตัวหนา ก็ให้ใส่โค้ดนี้ลงไปตามนี้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยไม่ยากเลยเนาะ มาถึงโค้ดสุดท้ายกันแล้วนะคะ ซึ่งโค้ดนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นโค้ดที่จะช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับโปรไฟล์ของเราเป็นอย่างมากเลย และโค้ดนี้ก็คือโค้ดขนาดตัวอักษรนั่นเองค่ะ ด้วยโค้ดนี้เราจะสามารถกำหนดขนาดตัวอักษรที่ปรากฏบนโปรไฟล์ของเราได้ ว่าต้องการให้มีขนาดเล็กหรือใหญ่แค่ไหน และนี่คือโค้ดขนาดตัวอักษรนะคะ วิธีใช้ก็ง่ายๆ แค่พิมพ์ตัวเลขขนาดที่ต้องการ ลงไปในโค้ดตัวอักษรค่ะ อย่าลืมปิดท้ายด้วยข้อความเหมือนทุกครั้ง โดยขนาดตัวอักษรจะเล็กหรือใหญ่นั้น ก็จะขึ้นอยู่กับตัวเลขที่เราใส่ในโค้ดนะคะ ยิ่งใส่ตัวเลขที่มีค่ามาก ตัวอักษรก็จะยิ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ และเรายังสามารถใช้โค้ดขนาดตัวอักษรนี้ ร่วมกับโค้ดสีและโค้ดตัวหนาได้ด้วย ตามตัวอย่างนี้เลย รับประกันได้เลยว่า หลังจากใส่โค้ดขนาดตัวอักษรลงไปแล้ว โปรไฟล์ของเราจะเด่นสะดุดตาเพื่อนๆอย่างแน่นอนเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วเรายังสามารถตกแต่งโปรไฟล์ของเราด้วยการใส่สัญลักษณ์หรืออีโมจิได้ด้วยนะคะ ซึ่งในเกม Zabb World นั้นจะรองรับสัญลักษณ์หรืออีโมจิได้แค่บางตัวเท่านั้น หากใส่สัญลักษณ์ไหนลงไปในโปรไฟล์แล้วขึ้นเป็นรูปสี่เหลี่ยม ก็แปลว่าในเกมไม่รองรับสัญลักษณ์นั้นๆนั่นเองจ้า ถึงแม้จะไม่รองรับสัญลักษณ์มากมาย แต่ก็ยังพอมีสัญลักษณ์น่ารักน่ารักที่ใช้ได้อยู่นะ เอาเป็นว่าใครที่อยากแต่งโปรไฟล์ให้เก๋ขึ้นไปอีกขั้น นอกจากการใช้โค้ดสีตัวอักษรแล้ว ก็ไปลองหาสัญลักษณ์มาตกแต่งเพิ่มเติมกันดูนะ และทั้งหมดนี้ก็คือการใส่โค้ดตัวอักษรและวิธีแต่งโปรไฟล์ที่เราอยากเอามาแนะนำนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีวิธีแต่งโปรไฟล์เพิ่มเติมนอกจากนี้ ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้นะ และสำหรับใครที่ขี้เกียจพิมพ์โค้ดเอง หรือไม่อยากเหนื่อยหาเว็บต่างๆที่ใช้ในการแต่งโปรไฟล์ เช่นเว็บโค้ดสี ก็สามารถดูที่คำบรรยายใต้คลิปได้เลยนะคะ มีสรุปทุกโค้ดที่ใช้ รวมถึงเว็บโค้ดสี และเว็บสัญลักษณ์ด้วยค่ะ และยังแถมเว็บข้อความตัวอักษรน่ารักน่ารักไว้สำหรับเอามาประยุกต์ใช้แต่งโปรไฟล์ด้วยนะ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาว Zabb World นะคะ แล้วมาแต่งโปรไฟล์เก๋ๆไปด้วยกันนะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก่อนจะจากกันไปขอแวะมาประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะคะ ตอนนี้เกม Zabb World เปิดให้เล่นฟรีแล้วนะคะ ทั้งในระบบ iOS และ Android เลย ใครสนใจเล่นเกมนี้ ลิงก์ดาวน์โหลดเกมจะอยู่ที่คำบรรยายใต้คลิปนะคะ โหลดมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะ เกมนี้เขาเปิดให้เล่นฟรี ไม่เสียเงินค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ไว้พบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย